สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่กันที่จตุจักรนะครับโซนปลาสวยงามเนาะเป็นร้านปลาร้านประจำนะครับที่อยู่ข้างๆ JJMAll ครับที่ผมมาประจำนะ อยู่ในโดมครับร้านนี้โอ้โหอยู่ตรงกลางที่จอดรถเลยถ้าเดินมาต้อง จำได้แน่ๆครับว่าเป็นร้านนี้เนาะ โอเคข้างหน้าจะเป็นปลาถุงนะครับอันนี้ปลามังกรเงินครับตัว200บาทเท่านั้น ยาวประมาณ3-4 นิ้วนะครับตัวนี้ ลูกปลานะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับต้องดูให้เป็นนะครับ ก็ปลาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเป็นลูกปลาที่แบบคัดมาใส่ถุง แล้วก็มี เลสบีนะครับมี HB มี RTG RTG ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ตัวไม่กี่พันครับ พันไปปลาย 2,000 ไปปลาย 2,000 กลางๆเต็มไปหมดเลย ราคาค่อนข้างถูกนะครับเป็นปลาถุงเนาะ มีหลายตัวครับให้เลือกนะ อันนี้จะอยู่ในตู้ครับ ปลาตะเพียน ตัวละ50 บาทนะครับตะเพียนเงินตะเพียนทอง ปลาเทพานะครับอันนี้ ปลาอะไรผมไม่แน่ใจครับปลาค่อนข้างเยอะครับร้านนี้อยู่ตรงกลางๆเนี่ยตรงที่เขาจอดรถกันนะครับ ก็มาประจำครับปลาก็ถูกดีนะครับร้านนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถแวะไปเลือกไปชมกันได้นะครับ อยู่ตรงโดมเนาะ ข้าง JJMAll อันนี้คือปลามังกรนะครับ ไซส์นี้ก็800ครับยาวประมาณ 7-8 นิ้วนะ มังกรเงิน นี่อีกไซส์นึง350ครับประมาณ5 นิ้วนะ5 นิ้วฝาๆได้6 นิ้วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าซื้อ350ก็พอครับเอาไปขุนอันนี้คือลูกปลามังกรเงินนะครับ200 บาทครับ ทุกตัวครับ200 บาทเลือกได้เลยครับ อันนี้เป็นคล้ายๆแบบปลาหมอเนาะพันปลาหมออ่ะ ปลาหมอพันอะไรผมไม่แน่ใจครับอันนี้เป็นสี นี่ครับจะเห็นมีปลามังกรอยู่ครับตัวนี้นะครับราคา1,500 บาทนะไม่รู้เป็นพันอะไรนะผมดูไม่เป็นนะครับแต่ผมสอบถามเจ้าของร้าน คร่าวๆนะว่าขายตัวละ 1,500 นะครับผมก็เลยงงเลยลูกปลาเองนะ น่าจะเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ อันนี้เป็นปลานกแก้วนะครับสีแดงเนาะ ตัวละ100 บาทนะครับ นกแก้วแดงกับเหลืองนะ100 บาททุกตัว เลือกได้เลยครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไป นกแก้วนะครับ ปลาค่อนข้างเยอะเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับใครก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณมากครับทุกคนครับที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับทุกคน